สวัสดีครับผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนามาติดตามรับฟังข่าวประชาสัมพันธ์จากนักรบสีน้ำเงินครับ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดชุดปฏิบัติงานก่อสร้างเส้นทางคมนาคมงานทางพร้อมยานพาหนะและเครื่องจักรกลเข้าดำเนินการก่อสร้างเส้นทางงานซ่อมทางผิวจราจรลูกรังขนาดกว้าง 5 เมตรระยะทาง 0.9 กิโลเมตรในขั้นตอนซ่อมทางผิวจราจรและบดอัดลูกรังโครงการประจำปีงบประมาณ 2568 ผลการดำเนินงาน 100% ณ หมู่ที่ 1 บ้านป่าเระ ตำบลสลุย อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพรนี่คือภารกิจของนักรบสีน้ำเงินในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับจบข่าวอับดุลการีหะสนิอ่าน